Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
จำได้ที่กัน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะตอนเป่าตอนเป่า
ตอมเปา
เป่ากันเนาะเป่ากันเป่าเป่า
ตังเป่าช่วยกันช่วยกัน
ตอมเปาตอม
เป่า ช่วยพี่
เป่า
เปา
พูด
พี่ป๋องเนี่ยเราไม่ค่อยมีแรงนะเปา
เป่าสิลูก ตังเป่าสิ
อ่
อ้าว
เฮ้ย
า
เฮ้ยแอบชิมได้ไงอ่ะตองเป่าเลยลูก
เอาเป่าก่อนลูก
อธิษฐานนะคะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเป่าลองให้น้องเป่าอัน
อธิษฐานเลย
เอาน้องอันหนึ่ง
นึงอ่ะ อ่ะเป่า
เออเออ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
เอาเร็วเร็วเร็ว
มันไกล
เป่าให้ดับ
เร็วเร็วลูก
เป่าเป่า
มันไกล
เป่าให้ดับเลย
เร็วเร็วเร็วเป่า
วู้ฮู้
ตังเป่า
เป่า
ไม่ได้เป่าดูเล่นดูเล่นเฉยๆ
ตัง เป่าเร็วเร็วอ่ะอ่ะตอนพี่ตองเป่าเลย
เป่าเลย
เย
อ่า
เย้
้ความสุขมากๆค่ะ
อ่ะรับลูกรับรับรับ
ถ่ายรูป
รับไว้ก่อน
เอน้องจะตะปบแล้ว
ทำไมหนูไม่เป่าเอาเขาจุดอีกทีจุดอีก่ที
อาพี่ขิง
อธิษฐานไปยาย
จุดอีกทีจุดอีกที
ให้ตังค์เหรอ
ยังไม่ได้เป่าเลย
ใครอะตอมเหรอ
เป่า